สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ คลิปนี้ก็จะนำเพื่อนๆมาชมการประกวดกล้วยไม้นะครับ ชนิดต่างๆที่ได้รางวัลที่หนึ่ง สอง สาม และก็ชมเชยนะครับ เป็นการประกวดกล้วยไม้นะครับ ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับ ที่ อิมแพ็ค เมืองทองธานีนะครับ ก็จะมีพวกประเภทการประกวดนะครับ ได้แก่สกุลรองเท้านารี แคทลียา แวนด้า แอสโคเชนดา ออนซิเดียม และฟาแลนนอนซิสนะครับ แล้วก็ยังจะมีหวายอเลสนิส แล้วก็ลีแนนเทล่า กล้วยไม้ไทยแท้ แล้วก็ลูกผสม และก็สกุลอื่นๆ รวมประมาณ ห้าสิบ ประเภทนะครับ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ครับ ต้นนี้คือฟาแลนอปซิสนะครับ มีดอกสีขาวบริสุทธิ์เลยนะครับ ก้านยาว ดูแล้วสมบูรณ์มากเลยนะครับ สวยจริงๆครับเนี่ยครับ อันนี้สมกับได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ เป็นลูกผสมนะครับ อันนี้ ดอกสีสดมากเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ นั่นคือแคทลียานะครับ ดูดอกสิครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ สมบูรณ์มาก ครับ ต้นนี้คือต้นที่ได้รับรางวัลนะครับ กล้วยไม้ยอดเยี่ยมมาจากการนำต้นที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งจากทุกประเภทเลยนะครับ มาตัดสินร่วมกันกับกล้วยไม้ที่ชนะเลิศก็คือแวนด้านะครับ เหตุผลที่ได้รับรางวัลคือความสมบูรณ์ของต้นเลี้ยงได้ดีมากและออกดอกได้สมบูรณ์นะครับ ให้ดอกสีสดและบานพร้อมกันทุกช่อมีความสมบูรณ์ของดอกและสีดอกนะครับ ต้นนี้คือเดลิโอพันธุ์แท้นะครับ สีขาว ดอกสีขาวสวยมากเลยครับ สำหรับต้นนี้ก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ นั่นคือเอื้องเงินหลวงนะครับ เป็นลูกผสมเหมือนกันนะครับ สำหรับต้นนี้ก็คือ Happiness นะครับ เป็นตระกูลแวนด้านะครับ ต้นนี้ก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งเช่นเดียวกันครับ ต้นนี้คือลีแนนนะครับ สำหรับต้นนี้ก็คือเป็นมัจฉาเหลือง หรือม่อนไข่นะครับ เป็นลูกผสม ออกไปก็เป็นตระกูลพวก รองเท้านาลีนะครับ เชิญรับชมเลยนะครับ ครับลักษณะเด่นของสกุลกล้วยไม้รองเท้านาลี สิ่งที่ดีเด่นของกล้วยไม้ชนิดนี้มีอยู่หลายประการเลยนะครับ เช่นดอกใหญ่สีสดใสแล้วก็เนื้อกลีบเป็นเงามากเลยนะครับ ดอกดอกนั้นบานทนเป็นแรมเดือนเลยนะครับ จึงเป็นที่เรียกร้องความสนใจจากนักผสมพันธุ์มากเลยนะครับ อันนี้ ดังปรากฏชัดเจนในปัจจุบันได้ดีว่ากล้วยไม้รองเท้านารีลูกผสม ซึ่งมีลักษณะดีเด่นอย่างน่าสนใจไม่แพ้กล้วยไม้แคทเทลียานะครับ และก็แวนด้า ถ้าหากจะสืบประวัติของบรรพบุรุษกล้วยไม้รองเท้านารีแล้วลูกผสมส่วนสวยเหล่านั้นดูก็จะได้พบว่ามีอยู่ไม่น้อยทีเดียว ที่มีรองเท้านารีอินทนนท์ผสมอยู่ด้วย ที่เรียกกันว่าเป็นรองเท้านารีที่เรียกดังนี้ก็เพราะว่าเนื่องจาก ดอกมีลักษณะขอบ ปากงองงุ้มนะครับ เข้าหากันคล้ายหัวรองเท้าของชาวดักนะครับ การที่ดอกมีรูปทรงแปลกตาและสามารถใช้เป็นไม้ประดับได้จึงได้รับความนิยมปลูกเลี้ยงอย่างแพร่หลาย กล้วยไม้รองเท้านารีจึงจัดเป็นพืชที่มีศักยภาพชนิดหนึ่งทางการตลาดเลยนะครับ กล้วยไม้รองเท้านารีพันธุ์พื้นเมืองที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยนั้นก็จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็จำพวกกล้วยไม้ดินนะครับ นั่นก็คือลิ้นมังกรนะครับ กล้วยไม้ดินนั้นเป็นสกุลหนึ่งในวงกล้วยไม้ที่มีความหลากหลายด้านสายพันธุ์นะครับ ไม่แพ้กับกล้วยไม้ทั่วไป ทั้งลักษณะดอกหลากหลาย สีสันก็สดใสแล้วก็ใช้งานได้ทนทานนะครับ เพียงแต่การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ดินค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ เพราะใช้เงินทุนค่อนข้างจะสูงนะครับมีทั้งโรงเรือนต้นพันธุ์และการดูแลรักษานะครับ เมื่อเทียบกับกล้วยไม้หวาย ถ้าปลูกเลี้ยงน้อยต้นจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่หากปลูกในปริมาณมากจะมีการดูแลค่อนข้างจะยากนะครับ เนื่องจากกล้วยไม้ดินแต่ละพันธุ์มีการใส่ปุ๋ยใส่น้ำแล้วก็การรับแสงแดด ต่างๆนะครับ ทั้งๆที่เป็นกล้วยไม้ดินเหมือนกัน เช่นกล้วยไม้ดินพันธุ์เดิมกับพันธุ์ลูกผสมนะครับ ไม่สามารถเลี้ยงอยู่ด้วยกันได้ เพราะปัจจัยแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อากาศและน้ำเป็นต้นนะครับ นี่คือ รองเท้านาลีนะครับที่ได้รับรางวัลต่างๆนะครับ อันนี้คือพันธุ์เหลืองปลาจีนนะครับ พันธุ์เหลืองตังครับ ต่อไปก็จะเป็นตระกูลแคทลียานะครับ สำหรับกล้วยไม้แคทลียานั้น เขาว่ากันเป็นราชินีแห่งกล้วยไม้เลยนะครับ เป็นสกุลหนึ่งของกล้วยไม้ที่ได้รับความนิยมปลูกเลี้ยงกันอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเลยนะครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งกล้วยไม้ก็เพราะว่าเป็นกล้วยไม้ที่ให้ดอกสีสวยงามที่สุดนะครับและยังมีดอกขนาดใหญ่มาก บางชนิดมีกลิ่นหอม เมื่อออกดอกได้ขนาดใหญ่ก็จะเห็นสีสันสวยงามชัดเจนนะครับ แคทลียานั้นมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนและก็แถบอเมริกากลางนะครับ และก็อเมริกาเหนือ ได้มีการนำสายพันธุ์เข้ามาปลูกเลี้ยงในประเทศไทยนะครับ แคทเทลียาเป็นกล้วยไม้ที่มีการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็มีทรงประเภทซิมโพเดียนนะครับ คือมีการเจริญเติบโตแบบฐานร่วมหรือเป็นแบบประเภทแตกกอนะครับ ลักษณะของเหง้าอาจจะมีทั้งสั้นและยาว โดยมีรากออกจากเหง้าไม่มีรากแขนง เป็นระบบรากกึ่งอากาศนะครับ ใช้สำหรับหาอาหารจากเครื่องปลูกและจากอากาศนะครับ และเนื่องจากมีดอกขนาดใหญ่สีสันสวยงามนะครับ บางชนิดมีกลิ่นหอมจึงได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งกล้วยไม้นะครับ อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์สากลของกล้วยไม้ทั่วไปด้วยนะครับ ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ฟอสซิดอนนะครับ เป็นกล้วยไม้ชนิดที่เกิดจากการพัฒนาด้วยการผสมพันธุ์ระหว่างกล้วยไม้ไทยด้วยกันเองนะครับ นั่นคือกล้วยไม้ชื่อเอื้องเงินหลวงกับเอื้องปากนกแก้วนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าผสมพันธุ์กันด้วยวิธีใดจนได้ลูกไม้ใหม่ขึ้นมา มีสีสันของดอกเข้มข้นขึ้นสวยงามน่าชมมากเลยนะครับ ครับหวังว่า คลิปนี้น่าจะถูกใจกับคนที่รักกล้วยไม้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ